เยาวราชกลางคืนงบ ห้าร้อย บาท อี พี สาม มาแล้วค่ะอี
อี
พี นี้จัดมาให้ทั้งของคาวของหวานครบเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย
ประเดิม
ร้านแรกก็คือตามรอย TikTok มานะคะปักกิ่งคำละ
เป็ด
ยี่สิบ บาท แต่ว่าเขาจะขายเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งกล่องเนี่ย ห้า ชิ้นราคา หนึ่งร้อย บาทนี้แคทให้
อัน
เจ็ด เต็ม สิบ นะ แป้งนุ่มดีแต่ว่าซอสหวานไปนิดนึงค่ะ มาต่อร้านที่สองนะคะ
ค่ะ
ร้านป้าจินหอยแครงเยาวราชรอบนี้อยากทานอะไรซีฟู้ดหน่อยนะคะ
รอบ
ก็เลยสุ่มร้านนี้เข้ามาเลยค่ะแคทสั่งเป็นหอยแครงลวกจานเล็กมานะคะ
วันนี้
จานนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหอยสดดีค่ะ
ตัว
ลวกมาได้กำลังพอดีเลยร้านนี้แคทให้
สำหรับ
เจ็ด เต็ม สิบ นะคะ พอรู้สึกว่ารสชาติน้ำจิ้มเนี่ยเบาไปนิดนึงต่อไปขออิ่มท้องกันหน่อยนะคะ
ร้าน
กับตี๋เย็นตาโฟสั่งมาเป็นบะหมี่โฟยำนะคะ
แค่
แล้วก็เส้นใหญ่เย็นตาโฟแบบธรรมดามานะคะ
สั่ง
ก็ถ้วยละ หกสิบ บาทปกติแคทจะเป็นคนที่กินก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ปรุงเลยทำแบบไหนมาก็คือกินแบบนั้นสำหรับเรื่องรสชาติร้านนี้คืออร่อยเลยค่ะ
ปกติ
แคทขอให้ เก้า เต็ม สิบลูกชิ้นที่เห็นในถ้วยคือดีงามทุกอันท้ายวันนี้ล้างปากกันด้วยของหวานนะคะบอกว่าของหวานร้านนี้นะคะ
เลย ปิด แต่แอบ
แคททำรีวิวฉบับเต็มไว้ลงให้คลิปต่อไปจากคลิปนี้เลยค่ะ spoil ไว้เลยบัวลอยไข่เค็มชาเขียวคือให้เต็ม
เดี๋ยวจะ แอบ
สิบ อร่อยมากจริงๆคืออยากลองร้านนี้อีกร้านหนึ่งนะคะ
จริง
ที่เป็นร้านดัง TikTok แต่ว่าวันที่แคทไปเขาหมดแล้วอ่ะเสียดายมากรอบหน้าเจอกันนี้ใช้งบไปทั้งหมด
วัน
สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท สองคนนะคะ